วันนี้อยากกินข้าวเหนียวนะคะทุกคนวันนี้จะลองทำข้าวเหนียวกินแต่ว่าไม่มีซึ้งนึ่งนะคะ น้องก็จะใช้กระดาษที่เขาเอามาทำขนมเนาะเอามานึ่งกับหม้อ หม้อหุงข้าวก็จะเป็นหม้อที่แม่แฟนเขาเอามาทำน้ำซุปนะคะ น้องก็เอามาทำดัดแปลงเอามาทำเป็นนึ่งข้าวเหนียวเอาไว้กินไปทำงาน บางวันก็จะหุงข้าว ข้าวเจ้านะไปทำงานแล้วก็เมนูที่ทำประจำก็จะเป็นพวกไข่เจียวผัดกะเพราเมนูง่ายๆที่พกพาไปทำงานได้สะดวกเนาะน้องก็จะทำอะไรที่มันสะดวกในการพกพาอาหารไปทำงาน เพราะว่าน้องต้องขึ้นรถไปเนาะ
Łapać go.
อากาศนอกบ้านดีมากเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นพริกนะคะ พริกที่ปลูกเอาไว้ตั้งแต่ช่วงหน้าร้อนนะคะ จนเข้า winter แล้ว ออกลูกให้กินแล้วนะคะ จะได้กินพริกที่ปลูกเองแล้วนะ ปลูกพริกครั้งแรกในโปแลนด์นะคะ จะได้กินแล้ว
Make zoom at chili.
แต่ไม่รู้ว่าจะเผ็ดหรือเปล่านะคะ
Zupę wziąłem. Kapuśniak.
No, give me task. Yeah, it's enough.
เมนูง่ายๆทำง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากไม่ต้องคิดมากมายนะคะ เจอข้าวโพดก็จัดการผสมเครื่องใส่ไข่ ใส่แป้งลงไปแล้วก็ใส่พริกแกงลงไปแล้วก็ตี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 นะคะ เป็นเมนูที่สิ้นคิดมากนะคะ เจออะไรก็คือทำเลยไม่ได้มีการวางแผนใดๆ แล้วก็อะไรแกก็ไม่กินแป้งมากนะคะ แกก็ให้น้องใส่แป้งนิดหน่อย แล้วก็เน้นไปทางไข่นะคะ แล้วก็ผสมเครื่องให้เข้ากัน แล้วก็ลงมือทอดเลยนะคะเพื่อนๆอาหารวันที่ 14 กุมภาที่หลังเลิกงานที่น้องทำกินนะคะ ไม่ได้มีการวางแผนเห็นอะไรก็คือทำกินเลยนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูหน้าตาของมันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube สวัสดีวันวาเลนไทน์นะคะ ไม่ได้เจอกันนานมากแล้วนะคะ คิดถึงทุกคนนะคะ ไม่ได้เข้าไปดู YouTube ของเพื่อนเลยนานมากแล้วนะคะ วันนี้ก็ขอทักทายนิดๆหน่อยๆนะ ขอให้ทุกคนมีความสุข มีสุขภาพแข็งแรง ขอให้มีเงินมีทองใช้เยอะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นวันวาเลนไทน์ ขอให้มีเงินเยอะ มีสุขภาพที่ดีทุกๆวันนะคะ ขอให้ทุกวันรักใคร่สามัคคีปองดองกันนะคะ ทุกคน ช่วงนี้ก็น้องก็ยุ่งเหมือนเดิมนะคะทำงานก็ยุ่งที่ร้านก็ยุ่งที่บ้านก็ยุ่ง แล้วก็ไม่ค่อยได้ไปไหนมาไหนเลยนะคะ ตอนเช้าก็เดินทางไปทำงานตอนเย็นก็กลับบ้านก็จะใช้ชีวิต แบบนี้คล้ายๆกันทุกวันนะคะขอให้เพื่อนทุกคนมีความสุข ในวันวาเลนไทน์และทุกๆวันนะคะ น้องขอทักทายแค่นิดหน่อยๆนะคะเดี๋ยวน้องก็จะไป นอนแล้วนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับ การทักทายแล้วก็ติดตามน้องอยู่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆทุกคนขอบคุณค่ะ